ครับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ สิบเก้า เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า นะครับผลออก หกหกสี่ หกศูนย์สาม ครับนี่คือผลออกหกตัว เรามาดูเลขล่างที่เล่นกันที่ลาวนะก็ใช้หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับออกเลขล่างก็คือหกหก ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็คือหลักพันกับหลักร้อย ออกสี่หก ส่วนบนก็ หกศูนย์สาม สองตัวก็ศูนย์สามเนาะ ครับ แต่ว่าแนวทางของผมให้ที่เลขแปดเน้นไม่มานะครับมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขสี่ วิ่งรูด มันก็มีศูนย์นะแต่มันไม่เข้าคู่กัน หกมาแทรกเนาะ เจาะให้เลขศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์มาสามศูนย์ ก็หลุดไปแต้มหนึ่ง กับสี่ไปเข้าเลขหก ก็เลยหลุดเนาะ ได้แค่วิ่งรูดนะครับ ครับก็มาตามมาต่อสำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบสอง แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลาวพัฒนา ช่วงนี้แนวทางผมเจาะไม่ค่อยเข้าเนาะผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ เจาะไม่ค่อยเข้าเลยตรงนี้ เรามาดูเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ได้เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง ผมเน้นที่เลขหนึ่งนะครับจุดบินก็ เจ็ดหนึ่ง สองห้า แปดนะครับเจ็ดหนึ่งสองห้าแปด วันนี้ผมเน้นในที่เลขหนึ่ง ก็เจาะให้ สามชุดแล้วกันเนาะ จะเป็นหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ก็หนึ่งสอง ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง สามตัว นะครับสามตัวจับมาที่ เจ็ดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง กับก็จับให้สามชุดเนาะสามตัว ครับ ถามว่าชอบชุดไหนมากที่สุด ผมชอบชุดนี้นะครับ สามตัว ส่วนสองตัวผมชอบชุดนี้ ถ้าใครจะเอาสี่ตัวไปตัดเล่นนะครับสี่ตัวก็ จับมาที่ หนึ่งแปด สองหนึ่ง สี่ตัว วันจันทร์นะครับวันจันทร์ ถ้าไม่ หาบก็เป็น เลขพี่น้อง แต่พี่น้องก็อย่าลืมเจ็ดแปดนะครับเจ็ดกับแปด ก็กันไว้ให้เลยเนาะนะครับกันเจ็ดแปดไปชุดหนึ่ง กันมันก็เยอะไปเอาแค่นี้แหละ นะครับ ครับก็ตามนี้เนาะนะครับใครที่วิ่งรูดก็วิ่งรูดที่เลขหนึ่งนะครับ เจาะก็มีสอง ตัวประกบสอง ห้า แปด ครับผมก็เน้นในที่เลขสองนะครับตัวรองก็หนึ่ง แปด ก็จะตัดเล่นก็ได้หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หรือว่าจะเป็นหนึ่งกับเจ็ดมันชอบมาด้วยกันรับหนึ่ง เจ็ดอีกชุดหนึ่งก็มีแค่สามชุด ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ขอขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีกันทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ